สบายดีครับเป็นมาเขียนแฟนมาปองพี่น้องหมอลำครับ
หมด เครื่อง หม้อหุงข้าวเตารีด
ช่องพ่อใหญ่วันลำเพลิน Official ครับผมบรรยากาศ
ครับ
ช่วง
หลายแมนพัดลม
ห้าโมงกว่าครับพี่น้อง
ครับ
บรรยากาศข่าวแรงครับ บ่ายค่อยๆแล้วครับ บรรยากาศภายในงานครับ สถานลานบุญ
ส่วนทางเวทีก็เฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะครับเนาะ
เซียมซีเสี่ยงโชค
ครับ เดี๋ยวก็แล้วครับ
ของรางวัลบักหลายพี่น้อง บริเวณงานครับล้อมเอาหมดบริเวณวัดเลยครับสังกะสีมือนี้ เวทีเรา เจ็ดสิบแปดสิบ เปอร์เซ็นต์แล้วล่ะครับเก้าสิบรถครับเอา เดี๋ยวแต่ยกขั้นไฟเท่าไหร่นี่ครับจอก็ติดตั้งเรียบเรียบร้อยแล้ว
ครับ ด้านหลัง
สุดยอด
ประชาสัมพันธ์นี่ก็ตักบาตรวันเกิด ตักบาตรร้อยแปดครับ ตักบาตรประจำวันเกิดครับ
บริเวณงานครับ
ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องร่วม ทำบุญน้ำกันครับ
ศาสตร์อาญาแหละครับศาสตร์ตัวนี้ครับ นั่งเฝ้าศาสตร์เลยติครับ
จ้านั่งพี่สาวไปเอาสาดมาอีกอยู่ค่ะ
เออเยอะนี่ล่ะ
ว่าพ่อกันนั่ง
โอ้หลานกำนันบ่เนี่ยกองบักใหญ่มา
จ้า
<laughs>
เจ้าทิศเอากลางเลย
เออทินเลย นี่หลานกำนันเนี่ย
สำหรับมื้อนี้คณะกรรมการ จัดหาเซียมซี่มีกับผู้งามๆครับเบิ่งแล้ว ผู้ซอยบทกับเปลี่ยนไปครับ ผู้ซอยบท
นี่หลานกำนันเด้อครับนี่หลานกำนันเด้อนี่
ผมกับตุ่มก็เก่ามือนี่ ครับ
ผู้ใส่ละศาสตร์อ่ะ
ผมสังเกตเบิ่ง
แม่น้ำทั้งหน้าเลยเตียวนั่นละ
ว่าหมู่ก่อนกับธรรมดามือนี่สวยครับแต่ละคน
นั่นละมันยังถนัด
มันจังเห็นเบิด
ครับมันยังถนัดเนาะมัน
เพราะว่าที่เป็นท่านสทท่องใสครับคณะกรรมการท่านอื่นๆครับทั้งคนขายบัตรครับ
ปูแม่ปูแม่ปูไปลูกปูสาดไป เอายานโทรศัพท์พ่อเนี่ย
เมื่อวานนี้นะ
เอาแล่นแล่น <laughs> เห็นโทรศัพท์สิแล่นหนีวะนี่แม่
ศูนย์ประชาสัมพันธ์เฮานี่เป็นคณะครูจากโรงเรียนปะติวลงโพธา ครับ ส่วนมือนี้
ช่องนนทรี
เป็นคณะครูจากโรงเรียน
เบิ่งให้แหน่บ่เบิ่งจักเที่ยเถอะพี่ปอบ
เทศบาล ตำบลปะติว
เออ
และก็ศูนย์พัฒนาเด็กก่อนเกิด
เออ เพิ่นหนีแล้วแม่บ่ได้เบิ่งดอก
ที่มา
สาวว่าปูสาดย่านกล้องบ่เนี่ย
บูชาดอกไม้ธูปเทียนในมือนี้ครับ เรียกกัน
ยับหนีจากมันนะลูก
ว่านี่เป็นคณะหนึ่ง
ยับหนีจากขวยมดแดงโน่น
มือนี้ก็เป็นอีกคณะหนึ่งครับ กำลัง ทยอยมา
สาวมาปูสาดพี่น้อง
ส่วนคู่สุขตัวจริงกับบ้านเลยว่า ครับ ตัวสำรองเราไปก่อนครับ โคสุกน้อยเนาะ
โอ้ยพระธาตุเจดีย์เราอยู่กลางเดือน
ปล่อยซอยกันไป
สิแม่นขี้ดินถมเล่าแล้วนี่แต่กี้ก็สิสูงอยู่แล้วครับเนี่ย
หากินซอยกันตัวเนาะแม่นบ่ เออ
แต่กี้ก็สิสูงสง่าอยู่แล้วครับบัดนี้
โคสุกน้อยก็ไปตามหน่อยนะครับพี่น้อง
หลายฟ้าหลายปีมาเพิ่นถมเด้ เพิ่นเอาดินมาถมนี่ก็เลยเห็นเล่าส่ำนี้แหละครับเนี่ย
ประเพณีของเรากับที่เชิญชวนพี่น้องมาทำบุญ
ธาตุเจดีย์อยู่กลางเดินนั่นครับ
เพราะว่า
บรรยากาศช่วงข่าวแลงครับข่าวแลงอะไรคือข่าวแลง
ถึงปีนี้นะครับทางคณะกรรมการเท่ากับอยากจะขอความ
เลาะสีคำนี่แหละครับพี่น้อง ข่าวแลง
ร่วมแรงร่วมใจ ขอแรงศรัทธาจากพ่อพี่น้องบ้านเฮา
ผู้คนก็
นะครับ
ทยอยออกมาปูสาดครับมาทำบุญน้ำครับเวียนเทียนก็มี
ในมาร่วมด้วยช่วยกันในการที่จะ
ปูซาดอกไม้ธูปเทียนไป
บริจาคปัจจัยต่างๆนะครับเพื่อที่จะมาซอยกัน
ไหว้พระทำบุญครับมื้อนี้เป็นวันพระใหญ่เนาะพี่น้องเนาะวันมาฆบูชา
ในการที่จะ ก่อสร้าง ซุ้มประตู ของวัดป่าสุเทพของเฮานะครับ
คือปูไว้ไกลแต่แม่ คือปูไว้ไกลแต่สัตว์
หากว่าพี่น้องบ้านเฮา บ่ร่วมด้วยช่วยกันทางคณะกรรมการเฮาก็บ่สามารถจะดำเนินโครงการ
ปาดไกลโพดไม่ได้เหลียวเห็นหมอลำบ่ล่ะ โอ้ยไกลคักไกลเนี่ย
ตามวัตถุประสงค์ของ
เหลียวเห็นหมอลำบ่เนาะบัดนี้เนาะป่ะ
หลวงปู่ของเฮาได้นะครับเพราะฉะนั้นครับทางคณะกรรมการเฮาก็จะขอ
เห็นพ่อมุมไม้วะสิ
ความร่วมมือขอความอนุเคราะห์จากพ่อพี่น้องบ่ว่าจะเป็นบ้านใกล้
อะไรคือมุมไม้
บ้านไกลนะครับ
โอ้คำภาษาอีสานเนี่ยเว้าไปเว้าไปก็
ใน ตำบลโพธิ์ทองอำเภอปาติวของเฮานะครับ
เว้าไปนำกับแปลไปนำนี่ครับ คือพ่อมุมไม้เนี่ยเห็นพ่อล่างๆมา
หากว่าพี่น้องบ้านเฮาก็คงจะ มาร่วมกันในการที่จะบูรณะ
บ่มั่นใจว่าแม่นหรือบ่แม่นนี่ไหม
ปฏิสังขรณ์นะครับวัดว่าอารามนะครับ
พ้นพ่อกีดีนี่ว่าติกีดีนี่พ้น พ้นขึ้นมาจากพื้นหรือว่า
ที่โรงเรียนของลูกหลานเยาวชนของเฮานะครับใน
พ่อเหลียวเห็นนี่แหละครับ พ้นพ่อกีดี
สืบทอดต่อไปนะครับ ซึ่งงานประเพณีบุญเดือนสามของเฮานะครับก็ได้เริ่มมาตั้งแต่อดีตท่านหลวงปู่พระครูโพธา
ประตู
นะครับเป็น
ประเพณีบุญเดือนสามครับเมื่อคืนเป็น
เป็นเจ้าอาวาสนะครับ ในอดีต
ใบปอรัตยาเป็นเวทีครับบ่แม่นรถแห่ครับ
ช่วงเวลา มา ถึงปัจจุบันนี้ก็
กลางเวทีเล่นครับเมื่อคืน
นับเวลาได้ประมาณห้าสิบเกือบจะหกสิบปีนี่นะครับ
เวลาเสด็จฮอดประมาณตีสองครับ
ซึ่งท่านหลวงปู่เพิ่นก็เป็นผู้ก่อสร้างอำเภอป่าติ้ว
งานมีสองมื้อเด้อมื้อนี้เป็นคิวของสาวน้อยเฮาครับ
ผู้ก่อตั้ง วางรากฐานปักหมุดนะครับ
บรรยากาศ ฮ้อนแฮงมื้อนี้พี่น้องกลางเว็นนี่ฮ้อนครับ
เขตอำเภอป่าติ้วของเฮานะครับมีเนื้อที่ จำนวนประมาณสี่ตารางกิโลเมตรนะครับ
ตั้งไสร้านน่ะ ร้านตั้งอยู่ไส
เป็นเนื้อที่ของเทศบาลตำบลป่าติ้วของเฮานะครับ
ข้างนอก
ทางท่านหลวงปู่เพิ่นได้วางรากฐานเอาไว้นะครับ
ที่หลานนางนี่เราขายกาแฟตัวครับไปงานใดก็เห็นกันเลยอยู่
ว่าเฮาสิเพิ่นสิ
ไปอยู่โซนนี่แหละแล้วแถว
แบ่งเขตแบ่งโซนของหมู่บ้าน
ศรีสะเกษยโส
ไปตามส่วนจังไดนะครับมองหันเพิ่นสิตั้งเป็นสถานี
แถวนี้เราไปน้ำหมด เราไปกับแม่เราขายกาแฟ
ตำรวจมองนี่จะว่าเป็นจะตั้งเป็น ที่ว่าการอำเภอ มองหันจะตั้งเป็นโรงพยาบาลนี่ก็คือหลวงปู่วิสัยทัศน์ของหลวงปู่เพิ่นได้วางรากฐานเอาไว้
เป็นวัดในเมืองนี่พี่น้องเป็นวัดอยู่ในเมืองเลยครับ
นะครับให้กับลูกหลานบ้านเฮา ที่ว่า พ่อแม่พี่น้องเฮาได้
ดู กะ ก็สิหกโมงทุ่มนึงนี่แหละพ่อ
ฮัลโหล ว่ามาละครูบาอาจารย์ใหญ่มา
ครับ
อันลูกตี มามามาบานนี้
ครับผู้คนก็ มาจับจ่ายซื้อของครับหม่องซอยว่างนี่ก็เป็นเป็นเป็นตลาดน้อยครับนี่ ซอยนี่ นี่ร้านค้าร้านขายมาตั้งร้าน มาปูสาดน้ำมาหาซื้อของอยู่ของกินน้ำมาทำบุญน้ำครับคาดว่ามื้อแลงคนสิหลายอยู่นี่พี่น้อง ทางคณะกรรมการหมู่บ้านเพิ่นก็ว่าเฮ้ยคนหลายแท้ว่าซั่นว่าเพิ่นว่าบัตรร้อยเดียวครับพี่น้องมื้อแลงบัตรร้อยเดียว ม่วนสอดแจ้งโคโลครับ อยู่อำเภอป่าติ้วเด้อป่าติ้วยโสธรครับ วัดอีหยังบาดเหนียว อัน วัดหยังก็ลืมซื้อวัด
วัดป่าสุริยาลัยค่ะ
วัดป่าสุริยาลัยบ้านหยัง
วัดป่าติ้วจ้ะ
อ๋อบ้านบ้านป่าติ้วมั้ยอ๋อมันอยู่ในอำเภอเลยแม่นบ้านบ้านป่าติ้วอำเภอป่าติ้วครับพี่น้อง วัดป่าสุริยาลัย มันอยู่ ห่างจากถนนเส้นหลักประมาณ สองร้อยเมตรหนึ่งครับพี่น้องแต่ว่าอาอาคารเรียนนี่เป็นโรงเรียนนี่ครับมันบังถนนก็เลยเหลียวไม่เห็นครับ เส้น อำเภอป่าติ้วไปกุดชุมครับถนนเส้นนี้ ผู้คนเริ่มมาครับ ทำบุญก็มี มาเสียงโชคจับเซียมซี ก็มีครับ ทีมงานแดนเซอร์เฮาก็มา ร่วมทำบุญนำ มื้อนี้เป็นยังไงดอกพี่น้องเป็นน้ำมันพระใส่ดอกเป็นซอยม้อยเมีย เมียซอยม้อยซะ <laughs> เป็นบ่หาวบ่เฮืองไหม ทั้งแดดฮ้อนโพดครับมื้อนี้ ผมผมก็ถ่ายคลิปแรกของของงานที่ว่ามาฮอดบริเวณงานนี่นี่
อ่าพี่น้องครับกะขออนุญาตนะครับ
คลิปแรกเลยครับ
ขออนุญาต กะแดดลมล่มตกพอดีพอดี
ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับผม
พอดีพี่น้องเพิ่นก็มาจองที่นั่งเพราะว่า
พ้อกันคลิปหน้าด้วยครับเด้อพี่น้องครับขอบคุณหลายๆสวัสดี
มื้อนี้อย่าว่าเป็นเอฟ ซีเพิ่นคือซาคือลือแท้
บายบายปูนปูนครับ